สวัสดีครับ ผม <laughs> คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM47 นะครับกับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม โอเคครับวันนี้เรายังอยู่กันในแมปโรงพยาบาลร้างนะครับแต่ว่าเป็นโรงพยาบาลร้างตึก B นะครับ โอเคเช็คชื่อกันสักนิดนะครับมีเจนนะครับมีปิ๊งมีอาจารย์ติมแล้วก็ยามเป้ครับผม เปิดมาเป็นไฮวินนะครับในนั้นมีกล่องนะ เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ขอให้เป็นกระถางทูบนะ โอเค ตรงนู้นมีไฮวิน2ขวดนะครับ โอ้โหขอได้ดังปากเลยนะ ผีอะไรยังไม่รู้นะครับแต่กำลังทำลายกำแพงอยู่ชั้น2นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นผีเบลนะครับผม มีคนปิงยามาด้วยนะครับตอนนี้เจอแล้ว1เข็มนะครับแอตตาเซเนกา ผีเบลนะครับ
Nope.
ยังไงละเบล ยังไงละเบล อ่ะเฮ้ย แล้วทำไมอีเจมันไม่วิ่งอ่ะ อีเจมันยืนทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว อ๋อนี่ไงอีเจพาผีมาหากูด้วยอีเวน อีเมียเลว อันนั้นแน่ อีเมียเลว พาผีมาฆ่าผัวนะ อีนี่ อ่ะตั้งกระถางทูบก่อนนะครับ แล้ว2คนที่เหลือนี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยเปิดกล่องเหรอ เปิดกล่องฟาร์มนะครับ ตอนนี้เจบอกว่ามันกำลังจุกผีอยู่นะ โอเค เจอกล่องก็เปิดกล่องนะ ผียังอยู่กับเจนนะครับ คิดว่านะ สายสิญจน์ ของนี่ดีกว่า มันมองยากนะตรงเนี้ย ผีเฟดนะครับ เฟดไปแล้วนะ เฟดไปไล่ใครไม่รู้นะครับ เฮ้ย แล้วไม่มีใครตั้งเครื่องเลยเหรอ มีกูตั้งเครื่องอยู่คนเดียวเนี่ยนะ มันจะดีเหรอเพื่อน โอเคนะครับ มาแล้วเครื่องแรกนะ มีคนไปเสียบตะปูแล้วนะครับ ตรงนี้มีไหม มีนะครับ แต่ไม่มีกล่อง คิดว่ากล่องน่าจะอยู่ห้องนี้ ไม่มีนะ โอเค ถ้าตรงนี้ไม่มีกล่องนะครับ ในห้องนี้ก็น่าจะมีนะ ในนี้ไม่มีก็ต้องอยู่ห้องเล็กนะครับ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ไม่มีเว้ย อันนี้เปิดแล้ว ไม่งั้นก็ต้องอยู่ห้องนี้ แว็บ นี่ไง ต้องจำกล่องให้ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งเครื่องที่2กันนะครับ เลยไม่รู้ว่ามันเอาอุปกรณ์ไปทิ้งไว้ไหนกันบ้างนะ เปิดกันไปหลายกล่องเหลือเกินนะครับ โอเค ตะปูมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเครื่อง3นะครับ เราจะเป็นคนตั้งนะ ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอาจำไว้ก่อนนะครับว่าไฮวินอยู่ตรงนี้นะ จำมาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่อง2ตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ว้าว เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะ โอเค กลับมาแล้ว เปิดแอร์แล้วไม่ยอมปิดประตูนะ
สัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเขเทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเขเทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโย
<laughs> บ้าบอจริงเลยเรา โอเคครับสวดยาวๆเลยนะครับผม กูจะเอาตาเหี่ยวออก ถ้าจะกดเร็วแบบนี้เอาตาเหี่ยวออกดีกว่านะ อย่าไปใช้แม่งมันเลย เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะ ไม่ด่าก็ไม่ดีขึ้นนะครับ น้องเจนหน้าแดงมาแล้วนะครับตอนนี้
ขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเขเทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเขเทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเขเทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสาตุสาวุธังยมนัสสนยนาวุธังเมทิสวาสัพพยขาปลายันตินโมพุทธายะมภาธนาภากาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดาโยปิยะคังทรปตังทิสวาสัพพยขาปลายัน
เราสวดได้ประมาณ 35% แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเทียบดูก่อนนะว่าได้เท่าไหร่ โอเคครับ 40 นะ ให้เทียบกับขอบโต๊ะนะครับ มันน่าเอาออกซะจริงเชียว กดกระจอกขนาดนี้นะ เออมันต้องแบบนี้สิวะ ยาวๆไป ยาวๆไปนะครับ อย่าได้แคร์นะครับ เออ มันต้องแบบนี้ ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว อะไรวะ ใครฟาดอะไรวะ
พุทธายะมภาธนา
มึงฟาดอะไรกันเหรอ
สเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดาโยปิยะ Perfect.
เฮ้ย
สวาสัพพยขาปลายัน
มาสวดสิเฮ้ย
วชราวุธังเวสวรรณสัง
ไม่ใช่มาฟาดอะไรก็ไม่รู้นะ ส่งเดช
เมทิสวาสัพพยขาปลายันตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดาโยปิยะ
ให้มันเฝ้าไปเครื่องนึงพวกมึงจะได้ไปฟาร์ม
ตังทิสวาสัพพยขาปลายันติสกสังวชราวุธังเวสวรรณสัง
วัดขอบโต๊ะกันนะครับ
วกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสะนยาวุธังเมทิสวาสัพพยขา
ตอนนี้ได้ไปประมาณ 75% นะครับ
นโมพุทธายะมภาธนาภกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดาโยปิยะ
ขอบคุณ
ตังทิสวาสัพพยขาปลายันติสวชราวุธังเวสวรรณสัง
ไม่ต้องสวดก็ได้มั้ง กูสวดคนเดียวก็ได้ความจริงอะ
ยามาทัสสะนยาวุธังเมทิสวาสัพพยขาปลายันตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดาโยปิยะ
ไม่มาหรอกมาไล่เป้อยู่
ตังทิสวาสัพพยขาปลายันติสกสังวชราวุธัง
จะไปสวดเครื่อง3เหรอ
ว้าว กัสสะทุสังวุธังยามาทัสสะนยาวุธังเมทิสวาสัพพยขาปลายันตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจะ
เอาเสร็จแหละ เอาเสร็จแหละ จะได้ล่อผีเลยนะ เปิดกล่องนะครับ มีกล่องเปิดกล่องนะ จะได้ล่อได้เลยนะครับ เลือดเต็มๆแบบนี้ โอเค มา โซโล่ผีกันหน่อยดิ น่าจะเป็นผีมือใหม่นะครับ ไม่มี perk อะไรเลยนะ หรือเปล่า โอเค ไหนละผีอ่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อ้าว อ้าว ผีมอบเฉยเลย อะไรวะ อ้าว อะไรวะ อ้าว ปิ๊งออกไปเลยนะ อยู่ดีๆก็มอบเฉยนะครับ ได้มาอีกหนึ่งนะครับ แหม จะรอลาดกันสิพวกมึง จะรอลาดผีกันสิพวกมึง ไปหาของไปต่อยกันเถอะ อยู่ดีๆผีก็ดราม่าซะงั้น เรียบร้อยนะครับ จบไปนะ ไม่น่าจะมือใหม่นะครับ ดูจากชุดแล้วนะครับ ผีถูกกำจัด ได้เกลือมาอีกหนึ่งหม้อนะครับผม โอเค เราได้ไปทั้งหมด 824 นะครับผม จากการที่ผีมันงอแงนะครับผม
ว้าว
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับใน EP ที่ 82 นะครับผม ใครดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ